วันนี้พี่วิกจะเล่น Minecraft กับ Data Pack ที่แลกของสุดเท่ โดยที่เราสามารถแลกของกับ biome ทุก biome ได้ ไม่ว่าจะเป็นป่า ทะเลทราย หรือว่าหิมะเป็นต้น จะเจอกับไอเทมอะไรแปลกๆกันบ้าง ถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้ว รับชมให้สนุกครับ อย่างแรกเลยครับน้องๆเขาบอกว่า biome แต่ละ biome นะครับทุกคนเราสามารถทำการ trade ของได้กันนั่นเองครับทุกคนรวมไปถึงนะครับน้องๆมันจะช่วยเหลือเรากันนั่นเองครับทุกคนเฮ้ยนั่นมันอะไรวะน่ะทุกคน <laughs> spawn ออกมาเราก็เจอเลยล่ะครับ น้องชาย แต่ว่าระหว่างทางนะครับน้องๆผมเนี่ยชอบ biome นี้มากเลยเว้ยทุกคนเพราะว่า biome นี้นะครับน้องๆมันจะมี stick ฟรีให้เราเนี่ยทำการโดเก็บกันนั่นเองครับน้องๆโอ้ได้มาแปดแล้วทุกคนขอสักสิบได้ไหมโอ้มีทองด้วยทุกคนโอเค แล้วก็มีกล่อง chest นะครับน้องๆโอ้โหได้ของดีทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับน้องๆว่าเราเนี่ยสามารถทำการ trade ของกันได้หรือเปล่าเขาบอกเราทำการกด shift แล้วก็ทำการเอ่อคลิกขวาอะไรในรูปแบบนี้นะครับน้องๆนะโอ้ นี่มันคืออะไรทุกคนเขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาเจ้าตัว iron นะคนซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเศษกันนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็หาเจ้าตัว cobblestone นะครับคนยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับน้องๆเราจะได้กระทา ที เอ็น ที กันนั่นเองครับทุกคน ภารกิจแรกเราก็ถือว่า advance อยู่นะทุกคนนะไหนดูซิว่าเราเนี่ยสามารถลงไปในถ้ำตรงไหนได้บ้างครับน้องๆเอ้ยตรงนี้ได้อยู่นะเนี่ยทุกคนแต่ว่าแถวนี้ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเจอแร่สักเท่าไหร่เลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นครับน้องๆเราต้องหาเหล็กกันนั่นเอง oh my god มีทุกอย่างตามที่เราต้องการเลยทุกคนและเรานะครับน้องๆทำการขุดหินไปเว้ยทุกคนแต่ว่าเราเพิ่งมาสังเกตเห็นครับน้องๆว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยคือเจ้าตัว stone กันนั่นเองครับน้องๆเพราะว่าเจ้าตัว pickaxe นี้นะครับน้องๆมันได้ทำการ enchant ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคนน่าเสียใจอ่ะทุกคนเดี๋ยวกันนะทุกคน stick เราไม่เอาครับน้องๆว่า stick เราเนี่ยมีแบบเยอะมากๆเลยครับทุกคนทางนั้นเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนละกัน the first และหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการ craft pickaxe และก็สมมติเราใช้ stone นี้ได้ไหมไม่ได้เหมือนกันถูกต้องไหมทุกคนมันต้องเป็นเจ้าตัว cobblestone กันนั่นเองครับน้องๆโอ้โห pickaxe นี้นี่ถือว่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะทุกคนโคตรแสจัดเลยทุกคนผมอุตส่าห์แบบทำการรีบขุดอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเพื่อให้คอนเทนต์เราเนี่ยมันกระชับกันนั่นเองครับทุกคนโอเค ได้มาสามเรียบร้อยครับน้องๆรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะเอาเหล็กเราต้องไปตรงนู้นใช่ไหมทุกคนเอ้ยแต่ว่านี่ไงทุกคนโอ้โหอย่างน้อยในจุดเสียของมันนะครับน้องๆมันก็ยังมีจุดดีอยู่กันนั่นเองครับน้องๆแล้วก็ทำการวางตรงนี้โอเค แล้วก็ทำการขุดเลยครับทุกคนอุ้ยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการนะครับน้องเขาต้องการ stone ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นใช่ไหมทุกคนและเขาเนี่ยก็ต้องการเจ้าตัวเศษ iron นะครับน้องๆซึ่ง iron เนี่ยเราต้องการแค่ก้อนเดียวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนั่นเองครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเราจะทำการเก็บ coal เพิ่มไปด้วยนะคนสักประมาณเออสี่ชิ้นก็ได้ทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มีเจ้าตัว cobblestone แล้วนะครับน้องๆเราเนี่ยก็สามารถทำการสร้างเจ้าตัวเตาเผาได้แล้วนั่นเองครับน้องๆโอ้โหแต่ทำไมมันอยู่ไกลขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนเออถ้างั้นครอบไปเลยทุกคนครอบไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ทำการวางเจ้าตัวเตาเผา หลังจากนั้นก็ทำการยัดเข้าไประหว่างนี้ครับน้องๆเราจะมาทำการเก็บเจ้าตัว stone กัน และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็สามารถทำการแลกมันได้เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเขาต้องการเท่าไหร่นะโอ้โห เรามีเพียงพอครับน้องชายแต่ว่าดูทรงแล้วเราต้องแบ่งสักหน่อยนึงนะครับน้องๆคือแบบโหโคตรเล่นลิ้นอ่ะผมบอกให้ทุกคนอะไรมันจะมาเรื่องมากในรูปแบบนี้ทุกคนโอเคยี่สิบห้าใช่ไหมทุกคนอันนี้รวมไปนี่ต้องการยี่สิบเจ็ดว่ะทุกคนเออถ้าเกิดรวมไปยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอ่าได้เรียบร้อยแล้วครับน้องๆสำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกของเรากันนั่นเองนั่นคือเจ้าตัวกระทา ที เอ็น ที กันนั่นเองครับน้องๆ <laughs> สุดยอดไปเลยทุกคนไหนดูซิทุกคนว่าเจ้าตัวกระทา ที เอ็น ที เราเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วในรูปแบบไหนกันนั่นเองครับน้องๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราลองกดชิปแล้วก็ทำการโอ้ ปาไปในรูปแบบนี้เลยเหรอโอ้ มันไม่ใช่ปลาธรรมดานะเนี่ยทุกคนแล้วก็อย่างเงี้ยนะทุกคนโอ้ไม่เกิด damage ด้วย เกิดสมมุติทำการคลิกขวาแบบนี้อ่านี่ไงทุกคนเก็บได้แบบตึงๆเลยนะครับน้องๆอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการทุบอันนี้ออกก่อนละกันครับน้องๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีแร่ล่ะครับน้องๆเอ้ยได้ป่ะทุกคนโอ้ มีแร่ก็เก็บได้นะครับน้องชายแต่แน่นอนครับน้องๆว่าการที่เราใช้ ที เอ็น ที ปาไปในรูปแบบนี้ครับน้องๆแร่เนี่ยมันก็จะหายไปกันนั่นเองครับทุกคนคำถามเลยคือมันทำออกมาเพื่ออะไร <laughs> รู้สึกว่าไอ้เฟงเขาเนี่ยเขาบอกว่าเออแค่ทำการคลิกแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยทุกคนโอ้ไม่ไหวจะเคลียร์ครับน้องๆเราหา locate ใหม่กันดีกว่าครับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยท้องฟ้ามืดแล้วกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็มาอีกหนึ่ง biome แล้วกันนั่นเองครับทุกคนโอ้ มีหมู่บ้านด้วยทุกคนดูสิทุกคนว่าแถวนี้เนี่ยเราสามารถแลกอะไรกันได้บ้าง <gasps> โอ้ my god นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันทุกคนต่อเป็นว่าเราทำการแลกไปก่อนดีกว่านะครับน้องๆเออสิบหกใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการใส่ไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดโอเค อันนี้สองก้อนครับน้องๆมันคืออะไรอ่ะทุกคนมันน่าจะเป็นเจ้าตัวบล็อก random แน่ๆเลยครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราอยู่บนดินกันนั่นเองครับทุกคนและเกิดเป็นด้านนู้นล่ะทุกคนรู้สึกว่าด้านนู้นเนี่ยมันจะใกล้กับแบบ biome น้ำอะไรประมาณนี้หรือว่าเป็น biome ทะเลทรายนะครับน้องๆดีไม่ดีนี่เราสามารถแลกของอะไรเพิ่มเติมได้นะทุกคนเออเดี๋ยวผมจะทำการเออแลกเหล็กไว้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันทุกคนให้มันเป็นเศษเหล็กในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับน้องๆแถวนี้เลยทุกคนสามารถแลกได้ปะเหมือนกับว่ามันอยู่กันคนละบล็อกแล้วอ่ะพี่คิดว่าเราน่าจะสามารถทำการเออแลกได้นะทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าในความคิดของพี่วิกกันนั่นเองครับน้องๆแต่คือแบบ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ my god ต้องการเออ stick เหรอทุกคนใช่ไหม <laughs> ต้องการ stick เยอะมากอ่ะทุกคนแล้วคือแบบว่าเราจะไปหา stick มาจากไหนครับน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเราแทบจะไม่มี stick เลยนั่นเองครับน้องๆแล้วแบบว่าตอนที่เราอยู่ biome เก่านะครับน้องๆเราก็เก็บไม้เนี่ยมาแบบน้อยมากๆเลยนั่นเองครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรครับน้องๆแถวนี้ดูเหมือนกับว่าเราก็มีเชื้อเพลิงมากพอนะครับทุกคนที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำการโดได้กันนั่นเองครับทุกคนเมื่อกี้เราแลกตรงไหนวะทุกคนน่าจะแถวๆนี้ใช่ไหมอ่ะไหนดูซิโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนอ่าถ้างั้นแบ่งไปก่อนละกันสามสองแล้วก็สามสามนะครับน้องๆอันนี้เราสามารถทำการแลกได้แต่ว่า no ครับทุกคน no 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 อันนี้ออกหนึ่งชิ้นนะครับน้องๆนี่ได้มาสองชิ้นเลยทุกคน โอเคโอเคทำการเอ้ยเดี๋ยวกันนะทุกคนเมื่อกี้ผมดันเก็บโต๊ะ craft ไปอ่ะทุกคนน่าเสียใจจัดเลยทุกคนคือเราเนี่ยจะทำการ craft เรือหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่หมู่บ้านกันนั่นเองครับน้องๆอ่าได้เรือแล้วได้เรือแล้วไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านกันเลยดีกว่าครับทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ถึงหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับน้องๆคือแบบว่าอุปกรณ์เราเยอะมากอ่ะทุกคนมันน่าจะเป็นการเอ่อ random ใช่ไหมทุกคนคือยังไงวางไปแบบนี้เหรอทุกคนอ๋อ ให้เราเนี่ยทำการดูที่ช่อง inventory ของมันเลยนะครับน้องๆถ้าเกิดสมมติเราวางนี้ไปมันก็จะเป็นเจ้าตัว redstone อันนี้เป็นฟักทองนะคนเอออันนี้คือบล็อกขาวๆบล็อกชมพูนะครับทุกคนแล้วก็เป็น redstone นะคน lapis นะครับน้องๆแล้วก็มีข้าวอ่ามันเป็นการวางสุ่มในรูปแบบนี้กันนั่นเองครับน้องๆภาวนาว่าเราน่าจะเจอเหล็กนะครับน้องๆ ให้ตายเถอะทุกคนเราเจอ lapis อ่ะทุกคน oh my god เราเจอเจ้าตัว diamond ทุกคนนี่วางสุ่มกันเลยทุกคนผมขี้เกียจมองแล้วครับน้องๆเอาเป็นว่าเราจะทำการวางสุ่มในรูปแบบนี้เลยนั่นเองครับน้องๆคนฟองสบู่ยังมีอ่ะน้องชายให้ตายเลยครับน้องๆอะไรมันจะทำการ random ในรูปแบบนี้ครับทุกคนแต่ว่าการ random ในรูปแบบนี้นะครับน้องๆเราได้เจ้าตัว diamond เนี่ยมาแค่ก้อนเดียวเท่านั้นอ่ะทุกคน โคตร so sad เลยอ่ะทุกคนนึกว่าจะได้สักก้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้โอ้ได้สองก้อนเลยทุกคนและเราก็มีเจ้าตัว iron เพิ่มเติมด้วยอ่าแจ๋ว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 ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว ที เอ็น ที ของเรานะครับน้องๆทำการโจมตีเจ้าตัว golem กันนั่นเองครับทุกคนสวัสดี golem นี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันไม่สู้อ่ะทุกคนมันไม่สู้บวกกับนะครับน้องๆเราใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับทุกคนเราเนี่ยจะไม่เกิด damage ด้วยนั่นเองครับน้องๆเอ้ยเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหล็กไปไหนวะเนี่ยทุกคนเดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เราไอ้นี่เกินไป what <laughs> เราใช้อุปกรณ์มากเกินไปทุกคนเหล็กแตกไปแล้วทุกคน <laughs> Oh my god คือจริง ๆ แล้วอ่ะน้องชายเราเนี่ยทำการเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆว่ามันมีเหล็กเด้งออกมากันนั่นเองครับทุกคนถามจริงทุกคน ไหนดูซิเอ่อมีอะไรบ้างที่เป็นขยะนะทุกคนเออสวัสดีเจ้าหมูนี่แน่นี่แน่อุ้ยมีลูกหมูด้วยทุกคนเราไม่โจมตีมันดีกว่าครับน้องๆน่าสงสารมันมากๆเลยทุกคนแล้วก็นี่เลย diamond หนึ่งก้อนทุกคน <laughs> แล้วก็ diamond สองก้อน <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยทุกคนได้มาแค่สองก้อนหนึ่งอะทุกคนโคตรปูป่ะผมบอกให้ อันนี้มันคืออะไรพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนแล้วคือแบบว่า damage เราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับน้องๆแต่ว่าอันนี้มันดูมี texture โอ้ มันเป็นหัวสุนัขว่ะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราปาได้ปะทุกคนตีได้ไหมตีได้ไหมตีไม่ได้ครับทุกคนตีแล้วเหมือนกับว่าจะไม่ได้มี damage อะไรมากมายเลยถ้าเกิด shift ล่ะทุกคน shift แล้วก็โอ้ my god no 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 อย่าโจมตีมัน <laughs> ตายแล้วทุกคน ถ้าเกิดเราทำการกด shift แล้วก็ทำการคลิกขวานะครับน้องๆ มันจะทำการเรียกหมาป่ามากันนั่นเองครับน้องๆ โอ้ น่าสนใจว่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนกับว่าหมาป่าเราหายไปไหนแล้วพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคนนี่เนี่ยโจมตีโจมตีแล้วก็ทำการเรียกหมาป่ามาหลังจากนั้นครับน้องๆ หมาป่าเนี่ยจะทำการช่วยเหลือเรากันนั่นเองครับทุกคน ซึ่งอันนี้ถือว่าดีนะเนี่ยทุกคน อารมณ์เหมือนกับว่าเราสู้กับพวก monster อะไรประมาณนี้ใช่ไหมทุกคน หลังจากนั้นครับน้องๆ เราก็ทำการเรียกไอ้ตัวนี้นะออกมากันนั่นเองครับทุกคน แต่ว่าเราเนี่ยต้องโจมตีม็อบก่อนกันนั่นเองครับน้องๆ แล้วก็ค่อยทำการเรียกออกมานะคนหายไปไหนแล้ววะเนี่ย น่าจะมีเวลา cooldown แหละทุกคนอยู่ทรงแล้วครับน้องๆถ้าเกิดมันไม่มีเวลา cooldown เนี่ยป่านนี้ผมทำการเรียกออกมาแบบสะบั้นสะบั้นแล้วนั่นเองครับน้องๆอุ้ยร้อนล้นร้อนล้นร้อนล้น <laughs> เอ้ยจะวัวน้อยนี่แน่ทุกคนแล้วหมาเนี่ยก็จะทำการสลายไปกันนั่นเองครับทุกคนเป็นไงทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราไปลองดูอุปกรณ์ชิ้นอื่นมั่งกันดีกว่าครับทุกคนโอ้ my god นี่มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนมันเหมือนกับรีโมทเลยอะทุกคนโอเคโอเคเราทำการแลกก่อนละกันครับน้องๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเคอันนี้ใส่ไปสามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดครับน้องๆ <laughs> มันคืออะไรอ่ะทุกคนมันเหมือนกับเอ่อรีโมทอะไรบางอย่างเลยนะครับน้องๆเราลองใช้ไหมทุกคนเผื่อแบบว่าเราลองใช้ปุ๊บเนี่ยเผื่อจะเรียกอะไรออกมาได้นะครับน้องๆ <gasps> Oh my god <laughs> มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนสวัสดีไฮ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับน้องๆเพียงแค่เราเนี่ยเข้าไปที่ต้นไม้ใช่ไหมครับทุกคนหลังจากนั้นครับน้องๆเราก็ทำการวางเจ้าตัว ซี ไฟ ไว้ในรูปแบบนี้อ่าวางไว้ในรูปแบบนี้ใช่ไหมทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดชิปนะทุกคนแล้วก็ทำการคลิกขวากันนั่นเองโอ้ยน่าสนใจนะน่าทุกคนแต่ว่าเราครับน้องๆสามารถวางได้หลายจุดมากๆเลยครับทุกคนอย่างเช่นผมจะทำการวางไว้สักประมาณเออสี่จุดในรูปแบบนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการกดชิปนะคนแล้วก็ทำการคลิกขวา <laughs> อย่างเช่นเออเราจะทำการแกล้งไก่ในรูปแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ทำการชิประเบิดไป <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยก็จะทำการโดน damage ด้วยนะครับน้องๆถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยู่ใกล้มากจนเกินไปกันนั่นเองครับทุกคนอันนี้ถือว่าดีนะทุกคนนะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้วางสองลูกเลยทุกคนวางสองลูกเลยเบิบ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 แล้วก็ทำการกด shift มา <laughs> โคตรเกรียนนะผมบอกให้ทุกคนโคตรเกรียนนะครับทุกคนแล้วเราก็ทำการ loot เก็บของมานะทุกคนดูสิทุกคนว่าเราเนี่ยมีของเล่นอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้างนะครับน้องๆสำหรับเจ้าตัว Data Pack ตัวนี้กันนั่นเองหลังจากที่เรานะครับน้องๆเดินไปเดินมาครับทุกคนทำให้เราเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปที่ Nether ล่ะครับทุกคนว่าถ้าเกิดเราไปที่ Nether เนี่ยพี่คิดว่ามันต้องมีของแลกอย่างแน่นอนแหละครับน้องๆโอ้ยตรงนั้นมีประตูด้วยว่ะทุกคนเอ่อถ้างั้นเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปดูก่อนแล้วกันทุกคนเผื่อแบบว่ามีไฟแช็กแล้วก็มีพวกแบบว่าบล็อก obsidian นะให้เราพร้อมเสร็จสรรพกันนั่นเองครับน้องๆโอ้ยแถวนี้มีของปะเนี่ยทุกคนไหนดูซินี่ไงทุกคนกล่อง chest เราว้าวได้อยู่ได้อยู่เอาแอปเปิลมานะครับน้องๆแล้วก็เอาอุปกรณ์พวกนี้มาเอาจริงเลยแหละไออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยถึงมันดูจะไร้ค่านะตอนนี้นะครับน้องๆแต่ว่ามันเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือเราได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับน้องๆเออโต๊ะครับเอาไว้อยู่แล้วครับน้องๆแล้วก็อันนี้เอาออกไปอันนี้เอาออกไปแล้วกันทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการวางก่อนแล้วกันหกชิ้นเหรอทุกคนได้ปะหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้าแล้วก็หกอุ้ยได้พอดีเลยทุกคน <laughs> สุดยอดทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาดินมาวางนะครับน้องๆเฮ้ยโอ้โหทำไมมันวางไว้ในรูปแบบนี้วะทุกคนใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ถ้างั้นเราทำการเคลียร์สักหน่อยหนึ่งแล้วกันครับน้องๆแล้วก็ทำการวางอ่าอย่างน้อยก็มีทางเดินนะครับน้องๆพี่คิดว่าเราทำการวางไปที่ Nether ครับทุกคนเราต้องได้อุปกรณ์วิเศษอย่างแน่นอนเลยแต่เพียงแค่ว่าเราจะใช้อะไรในการแลก What เฮ้ยถามจริงทุกคนเราอยู่ในปราสาทเลยเหรอ โคตรเจ๋งอ่ะทุกคนโอเคโอเคโอเคอันนี้เออเป็น template ว่ะทุกคนอันนี้เราทำการปล่อยไว้ก่อนแล้วกันครับน้องๆทำจริงทุกคนโคตรเจ๋งเลยอะเรามาด้านนี้แล้วมี piglin ด้วยทุกคนไอ้มีหมูอุดๆตัวนี้ด้วยอ่ะทุกคนไอ้หมูตัวนี้ถือว่าโหดแบบมากๆเลยนะครับน้องๆแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับมันเนี่ยพี่คิดว่าเราก็น่าจะไม่เจออะไรกับมันสักเท่าไหร่เลยนะครับน้องๆตรงนั้นคืออะไรวะนะทุกคนเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆโอ้โห Wither ทุกคน ให้ตายเลยครับน้องๆเดี๋ยวนะเรามีอาหารไหม Wither น่าจะไม่โจมตีเรานะทุกคนว่าเราเนี่ยไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยนั่นเองครับน้องๆโอเคโอเคไหนดูซิทุกคนว่าแถวนี้เราสามารถแลกอะไรกันได้บ้าง <gasps> Oh my god นี่มันคืออะไรทุกคนโอ้ holy shit เดี๋ยวกันนะทุกคนเออสามสิบสี่เหรอแล้วก็สามสิบหกใช่ปะผมต้องโยนอะไรทิ้งดีวะทุกคน <laughs> คือแบบว่าตอนนี้โคตรโลกอะทุกคนเอ่อสามสิบสี่ สามสิบสองใช่ไหมทุกคนโอเค แล้วก็อันนี้สามสิบหกนะครับน้องๆอันนี้สามสิบสี่กันนั่นเองครับน้องๆโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนโดยที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับน้องๆมันคือการ teleport เว้ยทุกคนแต่ว่าทำไมผมใช้แล้วผมใช้ไม่ได้วะทุกคน <laughs> ผมโคตรงงเลยอ่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราต้องเจอมันอีกแล้วอ้าอย่ามานะ ติดพิษอีกแล้วทุกคนโอ้โห teleport เราก็ช่วยไม่ได้ครับน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาใช่ป่ะจะเอาใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุ้มไปหนึ่งทีเอ้ยมันต้องอย่างนี้สิครับน้องชายแม่ทำไมผมนี่มันฉลาดอย่างนี้ครับน้องๆแล้วตอนนี้คือเราก็ใกล้ตายเต็มทนแล้วนะครับน้องๆแถวนี้น่าจะเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการ warp มาแน่ๆเลยนะครับน้องๆไหนหน้าไหนหน้าน่าจะนี่ไงทุกคนประตูเราอ่าใช่จริงๆด้วยทุกคน เรากลับไปที่ world เดิมของเรากันเลยดีกว่าและอีกหนึ่ง biome นะครับน้องๆที่เราเนี่ยยังไม่ได้มากันนั่นเองครับทุกคนนั่นคือ biome น้ำแข็งกันนั่นเองครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่าจะมีอะไร oh my god มันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนมันคือไม้กระทาซอมบี้ว่ะทุกคนแล้วประเด็นคือผมมีของพอดีเลยอะครับน้องชายเดี๋ยวกันนะทุกคนทำการแบ่งครึ่งแป๊บนึงคนสิบหกนะครับน้องๆแล้วก็ใส่เข้าไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโอ้โห ได้พอดีเลยทุกคน <laughs> นี่มันคือไม้กระทาซอมบี้ครับน้องๆแน่นอนครับทุกคนว่าทรงเนี่ยมันใช่มากเลยครับทุกคนใช่แล้วครับน้องๆมันไม่ต่างกับเจ้าตัวไม้กระทาที่เราเนี่ยสามารถทำการ teleport ได้นะครับทุกคนแล้วก็ไม้กระทาที่มันเป็นหมาป่ากันนั่นเองครับน้องคือแบบมันใช่มากอะทุกคนและพี่คิดว่าอันที่สามนี้นะครับน้องๆมันน่าจะเป็นแบบว่าซอมบี้หมาป่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะเอ้ยนี่ไงทุกคนโอ้โห อยู่ใกล้กับหมู่บ้านพอดีเลยทุกคนเจ๋งแจ๋วสุดๆเลยโอ้โหสวยมากอะทุกคนคือแบบว่าเราเนี่ยมาแบบเรื่อยๆนะครับน้องและเราเนี่ยเดินทางมาแบบโคตรของโคตรของโคตรไกลเลยนั่นเองครับน้องๆเรียกง่ายว่าเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยเพราะฉะนั้นครับน้องๆเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นแล้วครับน้องๆสวัสดีครับน้องชายเราอยากโจมตีนายได้ไหมอ่ะทุกคน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 อ่ะเดี๋ยวเราลอง test ก่อนละกันนะครับน้องๆรู้สึกว่านี่ไงเรียกหมาป่ามาได้แล้วนี่เน่โจมตี what อะไรกันครับเนี่ยนี่เลยนี่เลยอ๋อเป็นซอมบี้เด็กว่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยสามารถทำการคลิกมาแบบเรื่อยๆได้ด้วยนะครับน้องๆ <laughs> Oh my god โอ้ เราใช้จนหมดเลยอะทุกคน ลืมไปเลยนะครับน้องๆว่ามันจะมีการ cooldown นะครับทุกคนรวมไปถึงนะครับน้องๆไอเทมของเราแต่ละชิ้นนะครับทุกคนมันสามารถที่จะพังได้ด้วยนั่นเองครับน้องๆโอ้โห คุ้มไหมวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยไม่เป็นไรครับน้องๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองแลกใหม่ก็ได้ครับทุกคนไหนดูซิเออแถวๆนี้แล้วกันทุกคนแล้วก็ทำการคลิกไปอุ้ยอันนี้เท่าไหร่น่ะเศษสิบเอ็ดว่ะทุกคนแต่ว่าโอ้ยผมไม่มีเศษสิบเอ็ดอ่ะทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมขอทำการเออแลกไปสักก้อนหนึ่งแล้วกันทุกคนนี่สองก้อนเลยดีกว่าทุกคนแล้วก็ทำการ shift ไปอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงได้มาแล้วหนึ่ง สองแล้วก็สิบเอ็ดใช่ไหมก็ทำการใส่เข้าไปนะครับน้องๆนี่ไงได้มาเพิ่มแล้วทุกคนแต่ว่าครับน้องๆนี่คือโลกปกติครับทุกคนและเราเหลืออีกหนึ่งโลกนะครับน้องๆที่เราเนี่ยยังไม่ได้ไปกันนั่นเองนั่นคือภายใน The End กันนั่นเองครับน้องๆเพราะฉะนั้นครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟก่อนละกันครับน้องๆเพื่อที่เรานะครับทุกคนจะทำการสร้างประตูไป The End กันนั่นเองครับน้องๆน้องๆคิดว่าการที่เราไปที่ The End ในรูปแบบนั้นเนี่ยเราจะสามารถแลกอะไรกันได้บ้างครับพี่คิดว่ามันน่าจะสามารถแลกอะไรที่มันแปลกๆได้นะครับน้องๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูเราต้องไปดูทุกคนอาจจะเป็นไม้กระทาเหมือนกันก็ได้นะทุกคนแต่ว่าเป็นไม้กระทาที่เราเนี่ยสามารถสู้กับเจ้าตัว dragon ก็ได้นะทุกคนโอเคแล้วก็ลูกสุดท้ายเยี่ยมไปเลยทุกคนไอ้ loading แล้วทุกคนไหนดูซิอู้เข้ามานี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนมากๆเลยแล้วอยู่ภายใน cube อีกแล้วอ่ะทุกคนผมโคตรเกลียดเลยทุกคนการที่เราเนี่ยอยู่ภายใน cube รูปแบบนี้ครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราจะลองขุดขึ้นไปดูแล้วกันครับน้องๆดูซิว่าด้านบนเนี่ยจะมีอะไรกันนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็ขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่าเราสามารถแลกกันนะโอ้โหของเราเยอะมากอ่ะทุกคนอู้ ใช้เจ้าตัว Ender Pearl ทั้งหมดแปดชิ้นว่ะทุกคนเราจะได้ไม้กระทาไฟกันนั่นเองครับน้องๆและไม้กระทาไฟนี้นะครับน้องๆต้องใช้เจ้าตัว Ender Pearl แน่นอนครับน้องๆสวัสดีน้องชาย เฮ้ยมาได้ไงวะน่ะทุกคนอ้าว What ฮูฮูลูกสุดท้ายครับน้องชาย ไม่มีใครตายเลยอ่ะทุกคน จี จี จัดอ่ะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกลูกนึงแล้วกันทุกคนตัวนี้ต้องตายแน่นอนเยี่ยมได้เท่าไหร่ทุกคนลูกที่เก้าครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่าเราสามารถทำการ shift แรกๆเลยได้หรือเปล่าโอ้เก้าลูกพอดีเลยทุกคนห้าแล้วก็สี่เยี่ยมได้มาแล้วครับน้องๆนี่ถือว่าเป็นไม้กระทาไฟนะครับน้องๆที่น่าสนใจมากๆเลยครับทุกคนโอ้ยขอใกล้ๆเลยได้ปะทุกคนไหนดูซิว่ามันคืออะไรอ่ะทุกคนอ๋อมันคือลูกไฟเว้ยเฮ้ยทุกคนโอ้มันอย่างนี้นี่เองทุกคนถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งไปใกล้ๆนะครับน้องๆแล้วเราเนี่ยก็หานะครับน้องๆไอ้ภูเขาที่แบบว่ามันเต็มต่ำในรูปแบบนี้นะครับน้องๆพี่คิดว่าเราน่าจะทำการปาลูกไฟไปได้เอ้ยโอ้โหมังกรลงมาพอดีเลยทุกคนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลงมาให้พี่ทำการ test หน่อยสิลูก test หน่อยสิลูก test หน่อยเนี่ยทุกคนมันจะทำการปล่อยไฟในรูปแบบนี้ครับน้องๆซึ่งอันนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ว่ามันจะปล่อยยังไงวะ คือแบบว่าลูกไฟเรานี่ใกล้จะพังแล้วนะครับน้องๆแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานมันได้เลยครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่งงมากๆเลยและน้องๆล่ะครับชอบอุปกรณ์ชิ้นไหนที่สุดภายในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ